ไปดูคดี Forex 3D กันหน่อยนะคะ
เออครับ
ตอนนี้ก็มีการออกหมายเรียกทุกคนนั้นคนนี้ก็มาดาราก็มาแต่มีคนไม่มา2คนค่ะ2 คนนี้เป็นใครไปดูกันทำไมไม่มา
อืม คือ อืมครับ
เป็นชาวต่างชาติทั้ง2คนเลยค่ะเป็นชาวฮังการีกับชาวสิงคโปร์ถามว่าทำไมไม่มาโน่นหนีไปแล้วค่ะเขาออกหมายเรียกออกหมายจับกันมาหลายครั้งนะคะพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ4นะคะมีหนังสือว่าให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายไปเลยว่าตอนแรกเนี่ย 16 รายให้มาทำการสอบสวนก็ออกมาในหนังสือยาวเหยียดแบบนี้เลยค่ะมา14
อุ๊ย อื มครับ อื มครับ
คนอีก2 คนเป็นชาวฮังการีกับชาวสิงคโปร์อย่างที่บอกไปค่ะชาวฮังการีนี่นะคะไม่รอหมายแล้วค่ะออกนอกประเทศไปแล้วไปดูประวัติตรวจคนเข้าเมืองออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่พอเห็นนี่แหมไม่รู้จะพูดยังไงค่ะออกไปตั้งแต่
โอ้ครับ อืม อ๋อครับ
14 มกราคม 2563เกือบ2 ปีแล้วค่ะไปแนบแล้วค่ะไม่ต้องไปเรียกไม่มาแล้วส่วนอีกคนหนึ่งชาวสิงคโปร์ค่ะออกไปตั้งแต่วันที่
เออ
25 ตุลาคมเดือนที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น2คนนี้หาไม่เจอแล้วเขาออกนอกราชอาณาจักรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ทางด้านพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็จะต้องขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 2รายตามคดีหมายจับอาญาละค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวหรือไม่หลักฐานเยอะเลยแต่ไม่มีคนมาให้จับแล้วค่ะ
อื ม ครับ โอ้ เออครับ เออ เออครับ เอออ้าวนะครับปัญหาเรื่องใหญ่เรื่องเงินครับเมื่อสักครู่นี้
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง